สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้เฮาก็มาพบพ้อกันแหละพี่น้องเอ้ย กับช่องน้องหมวยเช่นเก่าเช่นเคย ช่วงนี้เฮาก็บ่ได้ลงคลิปนะพี่น้องเนาะ ลงคลิปน้อยลงช่วงนี้ เพราะโทรศัพท์เฮาก็มีปัญหาคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ มื้อนี้ก็หากะสิได้ลงคลิปหว่างค่ำเนาะ สาวหมวยเนาะ
แม่นจ้า
พี่น้องเอ้ย น้องหมวยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้แม่ใหญ่บุญรอด แล้วก็พ่อใหญ่พี่ พี่น้อง
มื้อนี้เขามากินข้าวบ้าน
แม่น เขามากินนำพ่อนำแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้กินนำเพิ่นหลายมื้อแล้วเนาะ สาวหมวย
แม่นจ้า มื้อนี้ก็ซื้อตีนไก่ครึ่งโลมา ก็ตำหว่างเว็นนี่แหละ
แม่น ตำก็บ่ได้เอาตีนออกซ้ำ สาวหมวยฮะ
ของแซ่บของนัว
ตำสูตรใหม่ว่าซั่น เล็บไก่ก็บ่เอาออกพี่น้องเอ้ย แต่ตัวนี้จักเพิ่นเอาออกแล้วหรือบ่
ตามเคย
ตามเคย แม่ใหญ่บุญรอดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปตัดภาพมาหาแม่ใหญ่เพิ่น ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง กินหมากโม อยู่ไกลผู้อยู่ไกล ผู้อยู่สหรัฐก็ได้ กินหมากโมหวาน
เออ หมากโมหวาน
สาวบัวไลเนี่ย
เพราะว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย สาวบัวไลเพิ่นก็มาขายเทิงไฮ่เทิงนาเนาะ
ก็ซื้อซอยเพิ่นสอง
แล้วก็ซื้อซอยเพิ่นสองหน่วย พี่น้องเอ้ย ก็บ่แพงดอก
หวาน
เพิ่นขายอยู่สองหน่วยก็
40 บาท
40 บาทพี่น้อง ถึงหน่วยหนึ่งก็ 20 บาท ก็บ่แพงปานใดพี่น้องเอ้ย ซื้อมาให้แม่ใหญ่เพิ่นบำรุง เพิ่นก็กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ นี่พี่น้อง
กินหวานบัดนี้แห้งแน่
มื้อนี้บ่าวขวัญแล้วก็น้องแมนน้องมวยก็สิมากินข้าวบ้านพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำแม่ใหญ่เพิ่นกับพ่อใหญ่เพิ่น
มื้อนี้ก็บ่ได้ดำนาแลงเนาะ มื้อนี้ลกกาก็ได้แต่พอ
แม่น
แต่ว่าเฮาโทรศัพท์ก็ของค่า จะเป็นอิหยังสากไว้อยู่ดีๆ ตอนเช้าสิช่วยเขามาเอาว่าสิไปถ่ายคลิปกับขวัญก็ถ่ายอยู่ดีๆ นาทีละเดิน บัดพออันหยุดถ่ายแล้วบัน
แม่น
บ่ได้บัดนี้ เขาไปเบิ่งในบ่อนเก็บรูปภาพมันบ่มีเลย
มื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่บ่าวขวัญก็ดำนากับน้องมวยน้องแมนเนาะ
แม่น
และบ่าวขวัญกำลังสิถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย กำลังสิถ่ายคลิป เอาโทรศัพท์ไปถ่าย
ถ่ายจนแล้วเลยนะ
ถ่ายไปแล้วก็บรรยายไปแหละ เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง ประมาณ 12 นาทีเนาะ สาวหมวยเนาะ 12 นาทีพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญเลยลาคลิปพี่น้อง ลาคลิป ลาคลิปแล้วแล้วก็มากดบันทึก แต่บ่ได้พี่น้องเอ้ย กดบันทึกบ่ได้ ไปหาน้องสาวหล้า น้องสาวหล้าก็ว่า แนวเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น ปู่บอยบ่อยู่เนาะเฮ้ยเนาะ
เพิ่นก็ยากเวียก
เพิ่นก็ยากเวียก เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ บ่าวขวัญก็ขี่รถไปหาบ่าวดาวบ้านนาพี่น้องเอ้ย ໄປຫາເພິ່ນ ບ່າວດາວວ່າ ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ຊື້ເຄື່ອງໃໝ່ໂລດວ່າຊັ້ນ.
ຫົວໃຈຕົກຂາ
ຫົວໃຈບ່າວຂວັນຕົກ ໂອ້ຍ ຕົກຂາດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແນວເຮົາກັບບໍ່ມີຢູ່ແລ້ວເນາະ ສາວໝວຍເນາະ ແປວ່າຊື້ໃໝ່. ບ່າວຂວັນກໍລອງໄປຖາມເບິ່ງຮ້ານເກົ່າເພິ່ນທີ່ບ່າວຂວັນຊື້ໂທລະສັບມານີ້ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຮັບປະກັນເນາະ ສາວໝວຍ. ເພິ່ນວ່າເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອໂທລະສັບແບບນີ້ວ່າຊັ້ນ. ພັດແຕ່ຂາຍໂທລະສັບມາເນາະ ສາວໝວຍເນາະ ກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ບ່າວຂວັນກໍແຮງຫົວໃຈຕົກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນວ່າຖ້າຢາກເທີນອັນໜ່ວຍໃໝ່ເນາະ ກໍຕ້ອງເຕີມເງິນຢູ່ 8,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕີມເງິນ 8,000.
ລາຄາໂທລະສັບເພິ່ນຂາຍປົກກະຕິນັ້ນ
13,000 ໂທລະສັບຊຳຊຸງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈຫຍັງ?
52 ແມ່ນ ບ່າວຂວັນກໍເອົານຳບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນື່ອງຈາກວ່າເຮົາກໍບໍ່ມີ ຄັນຊິເອົາກໍໄຮ່ນາກໍຊິບໍ່ແລ້ວເນາະ ສາວໝວຍ.
ຖ້າເທີນນັ້ນໃຫ້ຕື່ມໃສ່ 8,000 ເພາະວ່າໂທລະສັບທີ່ເຮົາຊື້ມານີ້ລາຄາ 6,000 ບາດ. ແມ່ນ ເພິ່ນວ່າມັນເປັນມືສອງແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ລາຄາເຕັມບໍ່ໄດ້ໃດ
ເປັນມືສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍບໍ່ໄດ້.
ໃຫ້ຕື່ມ 8,000 ບາດ ໂອ້ຍ ເຮົາບໍ່ມີໄດ້ເງິນຊິໃຊ້ໃນຖົງ ຍັງບໍ່ຮອດ 3,000 ຊິໃຫ້ເອົາເງິນໄປຕື່ມ 8,000 ບາດ ໂອ້ຍ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈຊື້ຕີນໄກ່ມາເຄິ່ງໂລ <laughs> 40 ບາດ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍມາຍ່າງແນວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິກິນເຂົ້າແລງ. ໄປເບິ່ງນຳກັນຕອນກິນເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ.
ໃສ່ໄປເນາະໂທລະສັບ.
ແມ່ນ ເອົາສ່ຳມີສ່ຳເກີດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າເຮົາຊິເລັ່ງໃສ່ຫຼາຍຄືມື້ເຊົ້ານີ້ ຖ້າເຮົາຊິໄປຊື້ 8,000 ເຮົາກະຈົບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາບໍ່ໄດ້. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງຕອນກິນພຸ້ນແຫຼະບາດນີ້. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາກິນເຂົ້າແລງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ມື້ນີ້ກໍເມນູເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຢູ່ໄກ ຜູ້ຢູ່ໄກ.
ຕີນໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະປີ້ງປານິນ ປານິນນີ້ກໍມາຈາກໃສພໍ່? ນຳສາວປຸຍນາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະຕຳໝາກຖົ່ວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະແຕງໂມພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ຂອງກິນເຮົາພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ນີ້ເປັນ
ມີຂອງຫວານ ແລະ ຂອງຄາວ. ກິນນັບໃຫ້ຊິ
ຂອງກິນທຳມະຊາດ.
ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລື່ອງກິນໃຫ້ຫຍັບເຂົ້າເພິ່ນວ່າ ຄັນກິນແລ້ວໃຫ້ຫຍັບເຂົ້າໄດ້ເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ ບໍ່ວ່າຢູ່ທາງໄກຫຼືຢູ່ທາງໄກ
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເຄັມ.
ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນ.
ເຄັມສຸດກວ່າ.
ແຊບ.
ຊີ້ນປານິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປານິນເນັ້ນໆ. ສຸດຍອດເລີຍ.
ບໍ່ທັນໄດ້ອາບນ້ຳ.
ກິນເຂົ້າແຕ່
ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໂລກາອັນໃໝ່.
ເຮົາກໍມາກິນເຂົ້ານຳພໍ່ໃຫຍ່ກັບແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນ. ປົກກະຕິເຮົາກິນຢູ່ນານະ ສະໄໝນະ.
ເອີ ລູກບໍ່ໄດ້ມາກິນເຂົ້າຮ່ວມ ມື້ນີ້ໃຫ້ລູກມາກິນເຂົ້າຮ່ວມ.
ກູມື້ນະບໍ່ໄດ້ກິນແລງ ນອນໂລດ.
ແລະ ແລ້ວໄຮ່ແລ້ວນາ ແລະ ເຮົາຈັ່ງຊິໄດ້ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ.
ນີ້ກໍສາມາດເພື່ອຊີວິດ.
ບ່າວແມນເພິ່ນກະ ໂອ້ຍ ຈັກວ່າພີ່ນ້ອງກະແປກນຳບ່າວແມນ ຄືບໍ່ເຫັນກິນເຂົ້ານຳວ່າຊັ້ນ. ເພິ່ນບໍ່ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ນີ້
ເພິ່ນວ່າ
ກິນນາ
ອາຍກ້ອງ ເພິ່ນຈະເອົາກິນນາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ. ເພິ່ນແນວບ້ານເພິ່ນບໍ່ເຄີຍພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຂົ້າເກາະຊະມັນເນາະ. ເພິ່ນມາຊ່ອຍເອື້ອຍ ຊ່ອຍເອື້ອຍດຳນາ ຊ່ອຍອ້າຍ ແລະ ມາຄາດໄຮ່ຄາດນາ.
ເພິ່ນເວົ້າຫວ່າງຄ່ຳນີ້ຕອນໂລກາ ເພິ່ນວ່າ ຂໍໂທດພີ່ນ້ອງ ພີ່ປ້ານ້າອາສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ ເຮົາເວົ້າໄປກັບນ້ອງກັບໝູ່ກູເນາະ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ກູບໍ່ໄດ້ລອງເຮັດເບິ່ງ ເພິ່ນວ່າ ເຮັດອັນຢູທູບນີ້ວ່າ ກູຊິອັນກ້າເວົ້າຢູ່ບໍ່ ເພິ່ນວ່າ. ເຮີ້ຍ ເອື້ອຍວ່າ ເຂົ້າກ້ອງດຸໆ ກໍຫັດເວົ້າຫັດຈາເອົາ ບາງຄລິບກໍສະບາຍດີ ບາງຄລິບກໍຄືແນວນີ້ແຫຼະ ບໍ່ກິນເຂົ້ານຳ ຢາກອາຍວ່າ. ເຮັດ ຈັກຊິແນວໃດແຫຼະ ຂະໜາດເງິນຊິຊື້ສົ່ງຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປຫາດຳນາຈ້າງ ກໍຍັງຊິໄປເຮັດໂທລະສັບ.
ສາວໝວຍ ກິນຕີນໄກ່ເຫາະ ບໍ່ເອົາເລັບໄກ່ອອກ ສາວໝວຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດຫຼາຍຂອງ
ຫຼາຍຂອງວ່າຊັ້ນ.
ຕັດອອກເນາະ ມັນເນາະ.
ແຊບ ປີ້ງໄຂ່.
ຖ້າພາບບໍ່ຊັດບໍ່ຄົມໃດ ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ. ໂທລະສັບບ່າວຂວັນເນາະ ສາວໝວຍ ໂທລະສັບເຮົາກໍມີບັນຫາ ຕົວຢ່າງມື້ເຊົ້ານີ້ກໍລົງຄລິບກໍຮອດບໍ່ໄດ້.
ຖ່າຍແລ້ວມື້ເຊົ້າ ແຕ່ມັນເອົາລົງບໍ່ໄດ້.
ຈົນໄປ
ມັນບໍ່ໄດ້ບັນທຶກເນາະ.
ແມ່ນ ຈົນເຂົ້າໃນເມືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ไปซ้อม
ไปสอนไปแปลง การเป็นคนกับยังเข้าโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ย นอกสมวย การเป็นคนกัน โทรศัพท์เพิ่น นอกไปเซยเลยมื้อเช้า
คนเป็นคนก็ น้ำเนี่ยน้ำท่วมสมองบ่
กินข้าวห่วมลูกห่วมเต้าแท้ กินของธรรมชาติ
นี่บ่ของธรรมชาติตีนไก่พันนี่บ่
ของกินบ้านเฮา แตงโม ตำบักถั่ว
นี่พี่น้องเอ้ยแตงโมมาจากสวนซาบัวไล เพิ่นมาขายเนาะสมวย
มันบุกมาถึงหน้าเลย
แม่น
แต่ก็ควมไปบ่ได้หยุดในผากหัว
กินกับหวานหวานนะ
ปลูกน้ำปลูกยามนี่ได้ขายดีด้วยเนาะ
แม่น ไปขายดียัง
ยามเราไปเที่ยวตลาดก็บ่ค่อยว่าสิได้เห็นเขาขายหมูเนาะ ส่วนหลายมันจะแตงจริง แล้วก็มังนัด
แม่นสับปะรดพี่น้องเอ้ยโคตรหลายเลย
มีประซองบ่
แม่น
ของโบนบ่ค่อยมันวางขายเป็นไรเนาะ
บ่เห็นนะ
หน่อยนักยามนี้ ก็สิมีคนปลูก เพราะมันยามให้นำหน้า
ไม่ช่วยเป็นหนึ่งขึ้นมาแซงทองคอย
บ้านสมวยว่า
นั่งคน
ปีนี้บ่ค่อยมี
นั่งคนหน้าไปเอา
บ้านสมวยว่าน้ำท่วมนั่นนี่ยังมาเอื้อเฮ้ย เขาเอื้อนให้เก็บเอาเลย ว่าซั่น
พวกเขาลงสวนบ่ได้
เขาลงสวนบ่ได้เขาเก็บเอาเลยเขาว่า พากันแบกมากเหรอ
ไปหาบมา น้ำขึ้นนั่น
ปกติยามนี่เขาคือความโพดเธอไปกายนี่เฮ้ย ปีนเข้าไปมีเอาเจาะไอ้บ่มี ข้าวโพดมักหยังฮะ ปกติมันสิมีข้าวโพด
ปีกายนี่หันน้ำขึ้นพี่
พี่นี่เรียกบางตัวเองก็คือจ่อยกว่าหมู่เนาะ
แม่น ยายบ่พอยาย
ย่อยแล้ว
เป็นข้าวแซ่บเนาะ
ปีสมวยอยู่ไปเก็บหมักผิกนะ น้ำพี่อยู่ในเซ แต่ประธานได้เขาหัดบ้านเขาก็เขาหัดตีนบ้านเขาพากัน ลุยน้ำไปเอา หมักผิกหมักเขือเสียดาย พ่อแม่พายางลงไปเอา ชื่อไม่คาดไผมัน เพื่อไปหอดนะพากันงมเอาอยู่กับพื้นน้ำพู
บ่มีปีงบ่
บ่อน้ำมันไหล
โอ้ยมันก็สิมีอะแม่เอ้ยแขกก็ยังมี บ่
นี่แล้วมัน
บ่แม่นหรอก
สิจับหรือเปล่า
แขกก็มีเนาะมวย
นี่จงเอาข้างนอกมา
ตรงอยู่
ทั่วก็ไปถึงมากำนี่หน้าเนี่ย
เออ
ลงมาหนึ่งคน
หา บางคนเขาลงมาบ่ได้เขาก็เอิ้นใช่ปะ บัดขึ้นมาเก็บมากินได้เด้อบักถั่วบักอื้อเก็บขึ้นมากินแหน่ว่าเสียดายมันน้ำท่วม เฮาก็เอาได้สำเฮาเอาเนาะ
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เอาควันกะ สิได้ลากคลิปไปเที่ยงเท่านี้เนาะเสมอเนาะ
เด้อ
เอาใช้ดอกหน้ากันเลยพี่น้อง
ทำไมมันทันได้อาบน้ำ
แม่น น้ำในกับท่านอาบ
ขอบพระคุณทุกแห่งเชียร์แห่งใจเด้อที่เขามาติดตามสอนน้องมวยแล้วก็เขามาเบิ่งเขามาหามเขามาชมกล่องท่านได้เยอะโตเลย
เอาครับ แม่น แม่นจะได้ย่อพี่น้องเอ้ยกล้องก็ได้
ขอบคุณหลายๆจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อ
พบกันคลิปหน้าเด้อสบายด
ไปี